การดึงเส้นใต้รักแร้นะ ดีมากแต่ดึงให้เป็นนะนี่ เส้นรักแร้จมมากเลย ล็อกตรงนี้มือจับอย่างนี้นะมาดูฝั่งนี้ เนี่ย มือเราแหย่ดีนะเนี่ยติดต้นแขนนะแนวต้นแขนอันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษมาก นะเนี่ยดึงเนี่ย งัดเนี่ยนะดึงเส้นรักแร้นะพวกนี้เป็นกับหมอนวด เนี่ยหมอนวดเยอะๆ หมอนวดที่ทำงานเยอะๆเนี่ย จะมีปัญหามากเนี่ย เนี่ยอาจารย์ดึงให้หมดเลยนะกล้ามเนื้อ subscapularis นะ teres minor infra เนี่ยนะ พวก triceps พวกเนี้ยเจ็บไหม มันแต่สบายนะเนี่ย ดึงนะเนี่ยฮะดูมันง่ายๆนะ แต่ใช้พลังมากนะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยต้องบิดมือเลยนะ เนี่ย พอดึงแล้วมันจะโล่งรักแร้เนี่ยนิ่มเลยเนี่ย คลาย เนี่ยคลายเส้น pectoralis เนี่ย จับหมุนเนี่ย รักแร้นี่สำคัญแต่ต้องระวังนะทำไม่ถูกนะอันนี้ไม่ได้ให้ทำนะทำให้ดู ทำไม่ถูกว่า บวมได้นะครับต้องระวังหน่อยนะ เนี่ยให้หมุนเนี่ย เหมือนจับง่ายๆอ่ะ เหมือนหมุนเนี่ยแต่มันไม่ใช่เลยเนี่ย นะคนที่มีปัญหาปวดสะบักจมเนี่ยต้องท่านี้เลย แต่ต้องมาฝึกฝนนะครับท่านี้ทำไม่ได้ง่ายๆนะ แต่เอาอยู่อ่ะพวกหมอนวดที่เป็นเนี่ยที่ปวดสะบักหายใจไม่อิ่มเนี่ย แค่หมุนอย่างเงี้ยนะ เหมือนไม่มีอะไรนะ หมุนเบาแต่โล่งไหม จะโล่งมากเลยนะ
เบาเยอะเลย
เบาเยอะอันนี้ก็ กลับไปก็จะได้ไปทำงานโกยเงินมาเมืองไทยนะ ล้านเหรียญนะไม่ใช่ล้านบาท นะ อยู่เมืองนอกก็ลำบากนะผมอยู่เมืองนอก หมอนวดที่อยู่เมืองนอกนะที่ดูคลิปอาจารย์ก็ หาเวลาจองคิวให้ได้นะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็มาให้ได้